เดินมาหันหลัง หันหลังหลับตานะ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมีของมาให้เด็กน้อยนะครับ เด็กน้อยคนนี้นะครับ
อยู่ไหน
เด็กน้อยคนนี้นะครับ เนี่ย แอนแอนแอน วันนี้ พี่นางฟ้า เอาของขวัญมาให้ เด็กๆอยากได้ไหมคะ
อยากได้
เดินมา เดินมาหันหลัง หันหลังหลับตานะ หลับตานะ หันมาหนึ่งสองสาม มือ ลืมตาขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ แล้วเปิดดูสิ ชุดอะไรนะ ชุดอะไรนะ ชุดอะไรนะ
สวย
ชุดอะไรนะ ชุดอะไรนะ ชุดอะไรนะ
แล
ชุดอะไรนะ
้ว
ชุดอะไรคะ ชุดนางเงือก อยากได้ไหมคะ
เลย
<laughs> ดีใจไหมคะ
บาย
ดีใจไหมคะ
ดีใจ
ดีใจทำยังไง <laughs> ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะพี่นางฟ้าก่อนขอบคุณค่ะ พูดอะไรคะพูดอะไรหน่อย น้องจ๋าอยากได้มานานแล้วค่ะ
น้องจ๋าอยากได้มานานแล้วค่ะ
โอ้ จะใส่เลยไหมคะ
จะใส่เลย
ใส่เลย ถ้างั้นเดี๋ยวพ่อพาไปใส่ โอเค ขอบคุณ
พี่นางฟ้าค่ะหนูจะเป็นเด็กดีค่ะ
เป็นเด็กดีจริงๆนะคะ
ค่ะ
ไหน โอ้โห เดินเดินเดินจากนู่นมาสิ เอา เดิน เดิน นางเงือกน้อยได้ชุดนะครับ เห็นไหมบอกว่าถ้าเป็นเด็กดีแล้วน่ะพี่นางฟ้าก็จะหาชุดให้ลูก สวยไหม